อ่าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเจอกันอีกแล้วเด้อวันนี้นะที่งานกฐินได้พี่น้องที่วัดป่าสวนทิพย์นะครับวันนี้เขาบอกเจดีย์พลอยเขาจะเข้าไปเบิ่งเนาะ แต่คอเขาบาเตวเขาบาเตวก่อนจะจะจะรับ อ่านี่คือโรงทานข้าวปุ้นวัดท่าศิลารมณ์เด้อพี่น้องอันนี้นะอืมมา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 เบิ่งสาวคณะนะครับผมมาเบิ่งสาวคณะเขากำลังเฮ็ดอันกิจกรรมอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เออมามามาเบิ่งกันนะครับผมอ่ามาเอาบุญพร้อมแล้วก็มาเบิ่งกันอ่าเขากำลังเฮ็ดโรงทานเขาข้าวปุ้นนะครับผมได้เห็นกันหมดทุกคนนะครับผมอ่ามามามาเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง เข้ากล้องยูฮูยูฮูมาเด้อมาเด้อพาจะเข้ากล้องเข้าเด้อ อ่านี่คือโรงทานน้ำข้าวปุ้นนะครับผมเออมามาพาจะกินแซ่บๆกับมาก่อนอันดับแรกก็เฮือผ้าสันสักก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวพี่น้องแต่สิเตะเฮ้ยสันเดี๋ยวจะกินไม่ว่าพิษ อย่าลืมเด้อมาเอาน้ำนมจีนแล้วก็มันจะไม่อร่อยนะถ้าคุณไม่มีน้ำยาอย่าลืมต้องมีน้ำยาด้วย เด้อ มาครับมาเลย ถ้าใครไม่มีน้ำยาให้มาลงทานขนาดนี้นะครับผมจะมีน้ำยา เดี๋ยวถ้าไปผมมีน้ำยาทำเอาอยู่ที่แต่พี่มีน้ำยามีทุกยานะครับผมยกเว้นยาโคลิดานไม่เอาครับมาต่อจากนี้นะครับตีลงทานข้าวหลามเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผ่มักแบบเยอะๆง่ายๆจัดให้รถนะครับผม มีมีมีง่ายๆอยู่ป่ะครับอันจะได้เท่าแขนเนี่ยนะ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ใหญ่เท่าแขนทำแทนไม่ได้อีก นี่โอ้นี่ขนาดนี้นะพอดีเนาะครับเนาะพอดีเนาะครับทำมักแบบง่ายๆนี่จัดให้เลยนะครับ อ้าวนี่ละโอ้ทางซ้ำนี่ก็ให้เนาะทุบมานี่ใส่เลือดนี่ไปละตากล้องกับพ่อท้ายแล้วล่ะ บรรยากาศพี่น้องเขาเดินนี่นะ ไอ้วาสิลักท้ายไปเห็นซ้ำ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ต้องแอบซะแล้วแบบนี้ อืม อ่านี่คือบรรยากาศพี่น้องเขาเลยครับผมที่วัดป่าสวนทิพย์มากมายหลายตาได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอออ่าได้เห็นกันทุกคนนะครับผมอ่าจุดถ่ายภาพกันนี้ยิ้มกันทุกคนยิ้มเยี่ยมแจ่มใส อืม วาสิลักถ่ายก็ลักถ่ายไม่ได้พี่น้องเลยไปเอาไปเบิ่งจุดพระง่ายพร้อมไปเดินไปเดินไป
เตียงผู้ป่วย
อ่า
แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นอีก
อ๋อสาธุสาธุครับผม
รวมๆแล้ว
อันนี้ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผม
ถวาย
โอ้มาไกลนะครับนครศรีธรรมราชเลยครับผม
คุณหมอไกรสอน แล้วก็น้องๆพยาบาล
อ่า มากันกันครับผม
ก็
เดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ
เอาสวยๆเจ้าภาพนะครับอย่าให้พลาดเจ้าสอบนะครับผม
องค์กฐินเมื่อคืน
มาร่วมงานกฐินครับ
นะครับท่านก็ได้แจ้ง
มาจะเห็นเก่ากอง
ทางครูบาขาวไว้นะครับว่าร้อยบาทครับ อนุโมทนาบุญกับท่านผอกิติพงศ์พ่อชมพูคุณครูเป็นพ่อชมพูครับเออเป็นจำนวนห้าร้อยบาท
สาธุ อาได้เห็นได้เห็นเจ้าภาพเจ้าภาพโอ้ยพันล้านก็มีหนึ่งพันล้านหนึ่งพันล้าน เฮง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 
อ่านะครับต้องขอกราบขอบคุณโรงทานทุกทุกโรงทานเด้อไอ้น้องเด้อ
อืม สาธุสาธุอามาเข้ากล้องมาเข้า มาเข้าวิดีโอหน่อยครับมาเข้าวิดีโอหน่อย
นะครับ อ่ามาเข้าวิดีโอหน่อยครับต้องขอกราบขอบคุณโรงทานทุกทุกโรงทาน
อ่า ครับ
นะครับที่ได้มาร่วม
สวยๆคนนี้ก็
ยังมีเวลาก่อน
มารอรับพระบุญดาเด้อครับเด้อครับผมที่มาเฮ็ดบุญอยู่เด้อ
ยังมีเวลาพวกเราก็ตามอัธยาศัยสักนิดหน่อย เนื่องจากว่ารอพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ขอจะเข้ากล้องนะพี่ต้น
พระ บางวัดกำลังเดินทางมา
อ่าแล้วอ่าแล้วคนสวยอ่าแล้ว
จริงๆนัดหมายก็เวลาประมาณสักเจ็ดโมง อ่าระฆัง
อ่าสาธุสาธุคุณแม่คุณแม่คุณพี่คนสวยคนนี้นะครับผมขอได้บุญเด้อ
ช่วงนี้พวกเราก็ ถ่ายรูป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 
ก่อนจะเข้ามานะแวะเข้ามาหาคุณพี่คนนี้ก่อนสองครับคุณพี่สองคนนี้นะครับผม
อ่า อ่าถ่ายรูปก่อน
อ่าแวะมาถ่ายรูปเพื่อเอฟซีจะมาขอถ่ายรูปได้โอเคนะพี่
สวัสดีครับพี่ ครับ ทุก
ยินดีค่ะ
เจ้าหน้าที่ทางวัดได้เตรียมเครื่องใส่บาตรให้อยู่ครับเตรียมเครื่องใส่บาตรให้อยู่ใส่บาตรข้าวเหนียว
โอเคยินดีดีนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องพระเอกปลานะครับผมจะได้เห็นคุณพี่คนนี้สวยๆนะครับผม
ใส่บาตรข้าวเหนียวใส่บาตรข้าวเหนียว
มาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อขมาน
ช่วงนี้พวกเราก็ถ่ายรูปก่อนเพราะว่าทุกคนดูสวยดูหล่ออยู่แล้ว
ซื้อที่ดินถวายเพื่อนอย่าลืมอย่าลืมครับผมอธิษฐาน ให้สมดังใจหมายนะครับผม
พี่น้องจากเมืองกาญมาถึงหรือยังเจอกันอยู่
ไม่ว่าอะไรก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาทั้งเงินตาบาทแบงให้เต็มตู้เก่ากระเป๋าทุกหมื่นแส
ที่ร้านอาหาร นะครับ ที่ร้านอาหารจะเจอกันอยู่
นใส่สาธุสาธุสาธ
อ่า
ุ
อ่า
โอ้นี่คือบรรยากาศรอบๆจ้าพี่น้องให้บาทนี่
อ่า อ่า อ่านั่งนั่งนั่งเพราะ
อ่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนี่อย่าลืมด้วยพี่น้องต้องมาเก็บภาพซะก่อนเก็บภาพลงโซเชียลให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมเออบรรยากาศแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะโอ้ยสวยงามคักพี่น้องพี่น้องเอ้ยอย่าลืมมาก็ต้องแชะแชะซะก่อนลงกันโซเชียลคนได้เห็นได้อิสากันนะครับโอ้ยเจ้าอยู่วัดได้จะมาทางได้จะว่า อืมอ่ามาเบิ้งมาเบิ้งนี่คือบรรยากาศ หลังจากนั้นพี่น้องเอ๋ยผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งกันเจดีพลอยนะครับผมไปหาเม็ดพลอยงามๆก่อนใครจะได้งามใครจะได้คักๆกับคอเจ้าอาวาสจักกันสองสามกะลัดก็ <laughs> ไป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 เบิ้งก่อนพี่น้องเอ๋ยไปเบิ้งเจดีพลอยว่าผมก็บ่เคยเข้ามาหรอกได้ยินแต่ว่าเจดีพลอยอ่าใหญ่ที่สุดในโลกเป็นว่าจะสั้นนะครับท่านเข้าไปเบิ้งดีกว่าครับผมไปเลย อ่านี่คือบรรยากาศเจดีพลอยที่เราจะเข้าไปข้างในเด้อพี่น้องเข้าไปดูไปชมของดีอยู่ข้างในนะครับผมทางนั้นก็ไปกันเลย อ่านี่คือบรรยากาศ ชมเจดีย์พลอยโอ้มันไม่มีเจดีย์ให้เราเข้าไปข้างในเราให้ชมแค่รอบนอกนี่คือเจดีย์พลอยนะพี่น้องเลยเนี่ยสัญสัญลักษณ์ของเจ้าอาวาสชื่อทำเต่าที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี่นะครับผม เนี่ยบรรยากาศอืม อ่าให้ว่า นี่แหละคือบรรยากาศเจดีย์พลอย
ครับ
ถ้าเราขึ้นเขาเนี่ยเราจะเห็นตัวนี้ชัดเจนเลยพี่น้องเอ้ยบัตร
ครูบาอาจารย์เริ่มต้นจากศาลาเลยครับ
อืม
เริ่มต้นจากนี้ครับแม่ครูบาอาจารย์ นะอยู่อยู่ อ่าอยู่โรงครัว เจนเคนนะครับอ่าไปทางหน้าพี่ลูก พี่พี่พี่อ่าลัดแถวขึ้นไป
ลูกค้าเยอะได้มานี่นะ
ลูกค้าเยอะนะคะขายดิบขายดี
มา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 ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆเดี๋ยวแม่ค้าสับสนเขาบอก เดี๋ยวไปหยิบใส่กระเทียมคิดว่าเป็นเนื้ออีก เดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเด้อมามามาใครหิวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเด็กเส้นนะครับผมเด็กเส้นใครจะเป็นเด็กเส้นอืม อ่าไม่ต้องห่วงใครจะเป็นเด็กเส้นเข้ามาหาคุณพี่คนนี้ได้เลยครับผมอืมขอเบิ้ลอีกสักสองสามรอบได้ไหมเขาบอกรอบเดียวไม่พอต้องขอเบิ้ลครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อืม ถ้ามาเสียบที่ใจแล้วก็ต้องเบิ้ลอีกแล้วเขาบอก ไอ้สามสิบห้าจัดไป
จัดไป
เขาบอกว่าเส้นไม่ต้องเนื้อเยอะๆเราบอกลูกชิ้นเยอะๆพิเศษพิเศษโอเคโอเคอ่าครับใจเย็นๆนะครับต้องลูกค้าก็ต้องรอใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่นะจ๊ะ
ต้องรีบน้องเขามือไม้สั่น
ครับตอนนี้พ่อ พ่อค้าพ่อค้าเริ่มจะเกรงแล้วนะครับผมใจเย็นๆนะจ๊ะเย็นใจเย็นๆเดี๋ยวผสมกาแฟใส่ซาผสมผสมมั่วซั่วเลย เดี๋ยวดีเด้ อยากได้กาแฟแบบอ่าสาวสองแรงสองมีไหมครับ ถือใจแล้ว สั่งแบบไหนกันจ๊ะ จะสั่งพ่อค้าเอากาแฟแบบร้อนๆแบบเย็นๆ
เอาแบบใจสั่งมาน่ะ
เอาใจสั่งมาเอาจัดไปเอาเต็มช้อนห้าช้อนน้ำตาล รับรองดีจนถึงวันพรุ่งนี้แน่นอนเขาบอก
เบาหวานเนี่ย
ไปเดินเขาสักสามรอบแล้วยังไหวก็บอก
แล้วมีนมไหมลูกนมนม
อ่าน้ำผึ้งก็แสนจะอร่อยครับหวานจนหยดเยิ้มหมดแล้วครับผมถ้าอยากได้น้ำผึ้งแท้ต้องไปเอาที่รังนะครับผมรับรองได้ทั้งความหล่อและความสวย พึ่งสายจะกรรมให้ก่อนจะได้กินน้ำผึ้ง
พูดก็ก็เพราะว่าพูดเก่งเนาะ รุ่นนี้ไม่ต้องสั่นแล้ว มันไปตามเวลามันเถอะ
จะจ้องมากเลยพ่อค้าเขินเขาบอกว่าเดี๋ยวมือสั่นรัวๆอีก
แม่ก็เอาเย็นเด้อ
เอาแบบเย็นใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
อ๋อได้เลยได้เลย
คนลาวจะกินเย็นๆจ้า
อยากกินเย็นๆใช่ไหม ต้องลงมาแช่น้ำกินจะได้เย็นๆ รับรองทั้งเย็นทั้งสั่น
ไม่อยากแท้เย็นอยากกินเย็น
จัดไปครับจัดไปกาแฟ เอาเดี๋ยว แล้วแต่ความสั่งที่สั่งเอาไปสั่งเอาเริ่มเป็นพ่อค้าเริ่มจะสับสน
อยากได้สักแก้วไหม อยากได้ไหม
คนนี้เอาแบบไหนจ๊ะบอกว่าเอาเย็นแบบไม่เย็น ข้อบาน
กับแม่ว่าโอ้ยก็
เอาแบบเย็นแบบไม่เย็นอ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวไวๆบ่
แบบผสมผสานได้ใช่ไหมเอาแบบ
อ่ะน้องอ่ะ
ได้ได้ได้
แบบเอาแบบยกกำลังสองได้เลยได้เลยพอบ้านยกตู้ให้เลยกลับบ้านกลับไปกินอย่างมากเราคือขึ้นกำลังสอง
กลับไปบ้านเราพอดีแล้วเนาะ
โอเคโอเคจัดไปจัดไปเพิ่มพลังหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็หนักแล้วก็จะมา ดูดูแต่หน้าเลยก็เหลืองอมเสื่อมแล้วเขาบอกว่าจนหน้าเหลืองก็จะมา เพิ่มพลังด้วยกาแฟ ได้เลยได้เลยอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมาวัดตอนนี้อย่าลืมที่ขาดไม่ได้คือกาแฟนะครับผม เขาบอกว่าจะกินกาแฟก็เลยจัดให้แต่กาแฟไม่ต้องผสมอะไรกาแฟสด
คนเดียว
สดจริงๆ
สามคน
น้องก็คนเดียวแฟนก็ไม่มีเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอก
ไม่มีก็เป็นลูกเขยแม่กิน
ถึงไม่มีแฟนก็เชื่อตัวเองได้ครับ
เป็นลูกเขยลาวบอก
ก๋วยเตี๋ยวแน่นะครับ
ย้อนไปเรา
เธอสั่งให้รอฉันก็รอ
ยิ้มให้เพื่อนนี่ มามาฟังทางนี้เด้อมาฟัง
ยันพอดูกล้องเดี๋ยวลูกเมื่อไหร่ลูกค้าจะได้กิน
เอาให้หมดเด้อ
ดูกล้องค่ะดูกล้องก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ถ้าถ้าบอกว่าลูกค้าใจร้อนเอาเอาเอาเส้นสดๆไปก็ได้ไม่ต้องลวก สดจริงๆ
โจรที่โพยุ่งนะคะ
จนโหยองแล้ว ขายดีจ้า
ถ้าให้หยิบเอาจะเอาแต่ลูกชิ้นเยอะๆเดี๋ยวแม่ค้าบอกเอาไปหมดหม้อซะ อ่าโอเคโอเคเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้มามากินมามากินก๋วยเตี๋ยวกันสักก้อนนะครับผมอ่าถ้าใครถ้าใครยังกินไม่อิ่มหรือว่าซีแตกยังไม่อิ่มนะครับผมไปขอกับแม่ครัวอะไร <laughs> ไปขอไปกินไปนั่นได้นะครับผมลืมไป <laughs> กินนะครับไม่ใช่ซีแตกนะ โอ้ยตายแล้วมาเลย ไม่ใช่ว่าพูดไม่เพราะนะมันเผลอนะครับผมเอาฮาบ้างนะครับผมเนี่ยข้างหลังผมพร้อมบริการนะครับผมเฉพาะวันนี้นะถ้าหมดก็คือหมดนะครับผมไม่ต้องมาร้องไห้นะครับหมดแล้วก็ต้องอ่ากลับไปกินที่บ้านโอเคกันไหมจบแล้วก็แยกย้ายนะครับผมโอเคครับอ่านี่คือทีมงานน้ำชาเย็นและก็น้ำเสาวรสมีทุกน้ำเด้อทีถ้าขาดน้ำมาเอากับพี่คนสวยคนนี้ได้เด้อนะครับ
จ้ามาเลยจ้า
อืมนี่คือน้ำอะไรครับนี่นะใส่น้ำอย่างนี้
อันนี้ อะไรกาแฟ
กาแฟอืม อืม ปริมาณความดีดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
กาแฟค่ะ อันนี้โกโก้ก็เอ็น
สาวสาวสาวสองแรงสองห้าสองได้ไหม
โอเลี้ยงเลี้ยง
ได้ทุกอย่าง
เมื่อแล้วทีสุดท้าย
กินแล้วรับรองอยู่ทั้งคืน
ใช่เลยบอก
<laughs> รับรองมาเด้อเสาสองแรงสองกับผมมีปัญหา
มดมด
อืมอ่า เทเทอย่าให้
กาแฟนะคะ
นี่คือกาแฟนะครับผมกาแฟสดๆกาแฟเทๆนะครับผมของเทของเทต้องเทจากเหยือกเขานะ แท้จริงๆนะครับผมอย่าขำนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นเข้า นั่นแหละมันจะได้นัวได้เสียบ
กล้องมาแล้วว่าปุดปุดเดี๋ยวสักก้อนน้ำไหลสักก้อน
ดื่มกาแฟตอนเช้าค่ะ
รับประกันห้ามดื่มวันละห้าเหยือก
คือโยโย่ได้เฮ้ย
ไม่เป็นอะไรหรอก
คือที่เป็นตะหวานเนาะ
พ่อบ้านจะได้ไม่หลับแน่นอนพ่อบ้านจะไม่หลับแน่นอน
บอกเป็นแต่หัว
โอ้ยบอกแล้วว่าจะจะหลายกาแฟเลยจ้า
มาได้จ้ากินกาแฟด้วยกันค่ะ
นั่นแหละถ้ากินขนาดนั้นเราก็มาพูดกาแฟ เงิน นางรำชุดทีมงานสีเหลือง อันดังสีเหลืองนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าออกหน้ากล้องนะมีแต่คนสวยๆนะครับผม
สีเหลืองแบบนี้เขา
อย่าไปยืนใกล้กกดอกคูณนะครับผมเดี๋ยวจะหงำกัน เพราะว่าต้นดอกคูณก็สีเหลือง โอ้โหกินแบบโลกไม่ต้องจำ กินแบบไงโอ้ยแสบหลายไง ตัวเอาขอเบิ้ลเด้อรับใจดีดอก กินกระเสียบอ่ะ อ่าคำนี้มาเพชรเนาะมากัดจากตุ้ยตุ้ยจากบาทนะ
แซ่บหลาย
โอเคโอเคครับผมแล้วสาวก็ทีนี้ไปฝากช่อง
อร่อยค่ะ จ้า
เอาละครับ ต้องเข้าใจไหมครับครับไหมครับลืมกินยาลืมเขย่าขวดนะครับต้องเข้าใจ
หน้าแนวนั้นแล้วกันเว้าหนัง
เต็มคืน
น้ำ น้ำ ค่ะ
เอาละหุ่นดีไหมครับหุ่นดีเอวดีนะครับผมโยกดี
นะคะมานะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โอ้ย
ใช่
ในการในการ
คนบอกให้ใส่ไม่เอา
นึกถึงเลยนะเนี่ยโอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไปฝากว่า
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไปฝากยาค่ะโอ้ย
รีบๆเอารีบห่อไปบ้านให้ถึงบ้านแล้วรีบกินไวๆนะครับ
ค่ะ
ไม่งั้นจะได้กินเยอะกว่าเดิมเราบอก
น่า
แซ่บรับรอง
ไม่ได้กินนะคะ
ถ้ามักคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
มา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  ถ้าใครกินไม่อิ่มหรือว่ากินยังไม่พอมาเลยครับผมก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะคะ
ถ้ารอไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเส้นหมดไม่เป็นไรเอาผักไปแทน
น่ะ
เนื้อก็มี
เดี๋ยวช่างภาพเดี๋ยวเขาช่างภาพจะออกให้นะคะ
ถ้าถ้าไม่ชอบเส้นก็เอาเนื้อแทนมันจะเป็นเกาเหลาแทน บางคนก็จะกินเกาเหลาก่อนนี่ลงทานก๋วยเตี๋ยวไม่มีเกาเหลา
นั่นน่ะโอ้ยเนาะพากันว้าวไป
เดี๋ยวที่บอกให้ อ่าครับกล้องหน่อยครับผม เขาว่าเขาว่าช้อนหมดอ่า
ผมเด้อสอง
ช้อนหมดใช้มือแทนเขาบอกช้อนหมดใช้มือแทน
ไปเอามาไหม
ร่วมได้นะคะต่อบุญกันค่ะ ค่ะ
มาได้บุญกันทุกคนเด้อ
ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
ยกมือบุญสำเร็จด้วยอนุโมทนาสาธุนะครับผม มามาจกซ้ายจกขวา ถ้าถ้าไม่ทันก็จกลวดลวดรอก่อนก็ได้ขายดีกาแฟขายดีเขาบอกขายดีนะครับขายดีเขาบอกอ่าต้องรอใจเย็นกันนะครับผมอยากกินของเย็นต้องจอใจเย็น นานเท่าไหร่ก็รอได้ถ้าขาไม่ลอยไม่ล้าก่อน
เก็บหลักฐานหันหน้าไปเขาเก็บ
ไม่เป็นไรครับผมร้านค้าอยู่ใกล้อยู่
ธรรมชาติ
แอตซินจ่ายไม่เป็นไร ข้าวไข่เจียว มีประมาณมีอย่างเดียวใช่ไหมครับผม
จ้าตัวนี้อย่างเดียวข้าวไข่เจียวอย่างเดียว
ไม่มีนะครับ
เอากระด้ง
เนี่ยนี่อยากกินอันหนึ่งแล้วยังไม่ค้าชุนเจียวอีก นี่คือการก่อนจะเทน้ำมันก่อนลวกกินต้องใช้ลีลานะ หมุนเอวสักสามตลบก่อนค่อยการการเจียว
อันนี้นะมันโคโหด
โอ้ได้นอนกูมาสวยแท้
อย่าเอาใกล้ลายเบ็ดที่เป็นผี
เอาเอาใกล้ๆเลยเนาะฟิลเตอร์ไม่ต้องหรือไงความคมชัดระดับ สี่ เค
อย่าเอาใกล้ลายเบ็ดที่เป็น
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละระหว่าง
ผีตื่นมา
เอาให้เพื่อนก่อนได้ปะคะเพื่อนจะเอาให้
การทอดผักนะครับผม
เออเอาเลยนักดนตรี
ให้
เอาฟ้อนไปน้ำฟ้อนไปน้ำเข้ากับดนตรีฟ้อนไปน้ำโจ๊ะโจ๊ะ
ค่ะ เดี๋ยวนักดนตรีโชว์นักดนตรีโชว์หุ่นก่อนก็ได้นะคะ
อ่าโชว์หุ่นก่อนก็ได้ใช่ไหม
ครับครับครับเด้อขอโทษหลายๆให้เพิ่นกินย่านเพิ่นบ่มีเวลา
กินไปด้วยจากสายเอวไปด้วยเผื่อจะได้จะได้ย่อยไปนำ
กินนะนะ
ข้าวผัดแซ่บๆนะครับผมถ้าตัวเหลือให้ตากล้องจะกล่องเลยเด้อ
ส่งมาค่ะแม่
ใช่ไหม
เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจ้า
เอาเร็วๆไปเรื่อยๆแต่อย่าไปเลยนะมัน
หมดไปสอง
จ้า
ไกลโพด
ปอปลานะ
เอาคลนก่อนอันดับแรกคลนซะก่อน
ผัดไปเรื่อยๆ
นี่ก็คือการคลนครับผมโอ้ยบัดนี้ระวังน้ำมันพุ่งเข้าตาฝ่ายตรงข้ามนะ
ผัดไปเรื่อยๆค่ะ
การคลนต้องระวังนะครับคือการละคนนั่นเอง ระวังระวังน้ำมันกระเด็นเข้าตาละงานเข้าแล้วของไม้ไม่ข้าม อ่ะ
จ้า
ว่าจะได้กินข้าวผัดพ่อแม่พี่น้องใครเด้อพี่น้องเองตอกไข่สะก่อนแล้วก็ต้อง
นี่ไข่ลงค่ะ
ทุบอ่าทุบกระเทียมใส่นะครับผมถ้าเบิ้ลได้ให้คักมัน โอ้ยไปอยู่ใกล้ดนตรีนะมันมันก็ยักโยกชักบาทสองบาทไปแล้วแบบนี้ เขามาสร้างเอาเราเอาแบบโจ๊ะๆเนาะเธออันแม่ค้ารูดอันเขารูดอันที่เซอร์เบิ้ลดู
เอาไหมคะ เอาข้าวผัดไหมคะ
เอาครับเอาครับ เอาสักกล่องหนึ่งครับผม ไม่พอเดี๋ยวขอเบิ้ลอีก อ้าวโอ้ยสมลำงามเท่าไม่ใหญ่เนี่ยโอ้ยไปไปพ้อนอยู่กลางทุ่งนั่นนี่นะ
ยังควายไล่
ที่เป็นหยัง
พ่อทหารไทยชาญของไทยระเบียบวินัยรักษาไว้ยิ่ง ยิ่งว่าหลักถึงเมืองป่า เทพเจ้านามเจ้าได้รักษาทหารตัวแทนแทนหน่อยจงหางไทยชาติยิ่งใหญ่ไปสัวศักดิ์ศรีไปสองพี่น้องฝากเสียงแทนใจทหารเกณฑ์นอนไปคงจำได้ คือแฟนเก่า ฝากเพลงตามลมแผ่วเบาเป็นเพื่อนยามเหงา ฟังแล้วแคล้วคลาดไป ฝากคะนึงฝากถึงนอนนึกถ้าพี่เป็นฝึกที่จงความเร็วไว
นี่คือการจกนะครับผม เอาจกอะไรกันโอ้จกเอาครับอ้อย เออจกได้จกเอา
จกถังนะตอนนี้จก
เด้ออย่าลืมจกนะครับผม จกเอาพอบาทมัน
จกห้าล้านสิบเลย
มามาพี่น้องมาบุญนำกันครับพี่น้องวันนี้นะครับผม มามามาแห่บุญด้วยกันเด้อพี่น้องบัดนี้ม่วนม่วนม่วนได้บุญนำกันสาธุนะครับผมอ่ะเจลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ก็จะได้แต่ละมุมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกระทืบไลค์ให้หน่อยเด้อ เออนะครับผมได้เห็นทุกๆคนข้างหลังผมนะว่า ว่าง่ายคือภายในมหากล้องได้เป็นดารากันหมดทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี้เอาบัดนี้มามามาเอออบอุ่นอบอุ่นมาเลยอบอุ่นจนห้องเหงื่อไหลใครย้อยหายใจแทบประทันแทบจะรวยลินเลย <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นมาร่วมบุญนี่ทำได้ทั้งอบอุ่นได้ทั้งบรรยากาศครับพี่น้องเห็นบอก บรรยากาศของเรา ได้ทุกคนเลยครับผมฝากด้วยฝากด้วยนะครับผม มามาได้บุญกันทุกคนเด้อ บายบาทเลยไป บายบาย มาม่วนมาตัวมือปลดปล่อยเลยก็ได้พี่น้องเอ้ยบาทนี้ เออเออเออ บริกินง่ายแล้วเนาะขนมโคกคน ดนตรีร้าวใจดนตรีร้าวใจ โอ้ยคักเด้บริกินแบบก้อน ม่วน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 พี่น้องเอ้ยม่วน สวดสวดสักบาทแน่ เออเออเออ ม่วนคักเด้ม่วนคัก เอาบ่ค่าให้ขนมพกมาพิซซ่าลงตัวนี้เลยได้วันนี้ ฮะ จัดไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เพื่อเป็นสิริมงคล
ภาพ เหงื่อไหลใครย้อย
ปีนี้
ไม่เป็นไรความม่วนความชื่นเรายังมีอยู่ที่หัวใจ
ศรัทธาสาธุชนนะครับได้นำญาติโยมนะครับได้นำเทวดานางฟ้าสวนทิพย์เพื่อที่จะ
อ่า บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ประกอบนะครับพิธีนะครับ
บรรยากาศแบบนี้นะเฮ็ดอะไรละ
ทอดกฐินประจำปี
บรรยากาศหนาวเหน็บเหลือเกิน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเออ ตอนนี้เสียงสวรรค์นะครับนะครับเข้าสู่พื้นที่วัดป่าสวนทิพย์ปีนี้มา
เรื่องเลยแล้วก็เห็นเหงื่อซับไหลใครย้อย เสื่องเวลากำลังร้อนอบอ้าว ผสมกับความเย็นที่ไหลมาซับประทับบ่า เอาเด้อพี่น้องมาดิ แชร์ไปด้วยยิ้มไปด้วยนะครับผมตอนนี้ไม่ต้องห่วงได้เป็นดารากันทุกคน กล้องหลายเยอะซะเหลือเกินไม่รู้จะเข้ากล้องไหนต้องเลือกเอาเด้อใครจะเข้ากล้องไหน มามามาโอ้ยพี่น้องมาเห็นกันทุกคนมายิ้มแย้มแจ่มใสฮอนก็เอาเด้อ พี่ใหญ่นี่ก็โก้ได้ใส่เป็นตาดับ โก้โก้โก้บัดนี้ ฮะบัดนี้ขอจบเป็นเท่านี้พี่น้องให้บาท เอาเป็นลมกันเด้อ มาม่วนม่วน